แจ้งได้เลยนะ
ของกูก็เคยมีกูบอกว่าขอวิดีโอคอลหน่อยแต่เขาเป็นผู้หญิงที่สวยนะ
สัตว์
กูบอกขอวิดีโอคอลก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะให้ตังค์
อันนี้ไม่ได้เช็คโจรแล้วแหละมึงน่าจะเช็คของเพื่อน
อีก5 นาทีครับ แจ้งตีได้เลย
แจ้งเลยแจ้งเลย
แป๊บหนึ่งนะเปิ้ลกำลังเข้าเกมตีเปิ้ล
5/99 คน
แจ้งตีเลยแจ้งตีเลยเดี๋ยวอีก5 นาทีจะเริ่มละ ชิบหายแล้ว C1แม่งมีอยู่สอง
เดี๋ยวเปิ้ล โอ้ย ก็เหี้ยแล้ว
สับครบ ครบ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 
ที่มาเนี่ยตีเรานี่แบบ มากัน ครบทุกวัน
อืม ต่องเองต่องเอง ต่องเองต่องเอง
อ๋อสอง บอสสองนี่ ปกติมาปะ
พี่ใหญ่ออนอยู่นะเอส
มาเยอะไหม
5-6แล้วนะ
center สี่ มีใครรายงานยังวะ center สี่เท่าไหร่ครับ center สี่ของคุณกุ๊ก มาปะ
นุชไงปรับพานุชไง
อ๋อ
พาออกจากบอลแน่
2-4
ตอนนี้กูก็หารวมอยู่ center หนึ่งมีสองเนี่ย <laughs> จะอยู่ยังไงวะเนี่ย
ตี้เซนาจูไปไหนแล้ววะ
center สาม center สามเท่าไหร่
เซนาจู
center สามของพี่โอพี่ตูนเท่าไหร่
อ่ะจอยมาแล้วกัน
โอ้อ้อมกอดนี่ไปถึงไหนแล้วเนี่ยครับ ใช่
อ้อมกอดออกกันไปแล้ว
อ้อมกอดนี่ไปแล้ว อืม อ้อมกอดที่เคยถูกใช้อ่ะ
57แล้ว
มาก็คือมาตาเลีย
ต่ออยู่คนเดียวเหรอ ไอ้
ใคร
ต้า
อยู่คนเดียว
ต้าจอยเปิ้ลมา
ไม่มา
ไม่มา
ไซส์หนึ่งเหรอ
ไปหนึ่งใครวะ
ไซส์หนึ่งเปิ้ล
เอา
เหรอ
ก็อยู่กับเปิ้ล
อ้าว
เข้าได้นะครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล
พี่ต้าออนพี่ต้าไม่ออนนะ
เข้าได้แล้วครับเข้าได้แล้วครับ
หายไม่ทันอะไรเลย อสูรน้อยยังตั้งห้องอยู่เลย พี่เบนพี่ดาว
จัดไม่ถูกเลยวะ
แต่กันเดียวก็ เดียวของกันอยู่
เฮ้ยเจออินแซนแล้วเหรออินแซนแล้วเหรอเนี่ยกูไลท์เนี่ย
ไหนวะพี่
3 ทุ่ม ของเปิ้ลมีกี่คนวะ
ตอนนี้มีสองคน
เอามารวมสิมารวม center หนึ่งเลยมารวมตีบอลเลยบอกต่องมารวมมาเลย
พี่ต้าไม่ออน
มาเยอะนะครับวันนี้
เปิ้ลออกมาจอยบอสใช่ไหม
40
ออกมาเลยออกมาจอยเลย
40อีก40วินะครับ
ไม่เอ้ยทำไมช้าจังเลยวันนี้ ปาวานปาวาน เพื่อน
ไปธรรมะ แต่ธรรมะรู้ป่ะตัวเองอยู่ที่ใครเสียไปเลย
จอยเปิ้ลมาได้เลยนะตีเปิ้ล
เมตรเข้ามาเมตรเข้ามาเลย
ผมไปบอสก่อนเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ เดี๋ยวดูเกมก่อน ไม่ดูไม่ทันเลยใครเยอะ
เจ๊ธนูอยู่ในคลังเจ๊
เซนเซฟอยู่ใช่ไหมเซฟอยู่
ครับ
เยอะทุกกิวเลย
วิ่งดูเลยใช่ไหม
ดูเลยครับดูเชิงเลยครับ
จัดไป
ค่อยๆเดิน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  รอเพื่อนข้างหลังก่อน
โอเคเล่นในวงเสกครับวงแลนตอนนี้แลนกลางแล้ว
อันนี้เราอยู่มูลหรืออยู่สัตว์เนี่ย
มูลนะน่าจะมูล
มูน
ดันดันดันขึ้นไปครับพยายามดันขึ้นไปไวหน่อยเดี๋ยวบอสเกิด โดมกับแลนหายหรือเปล่าผมไม่เห็นเลย
ยังแรงยังอยู่
ไล่วาง
โอ้โหเจ็ดเข้ สีฟ้าเป็นเข่งเลยฮะ
ดันไปอีกครับดันไปอีกดันไปอีก
สีแดงคนนิดเดียวเองนะครับสีฟ้าคนเข่งเลย
สีแดงคนนิดเดียว สีฟ้า โอเค
บอสอยู่ขวาบนครับ
เล่นบอสเลยครับเล่นบอสเลย หน้าที่การไปหน้าที่การไปดันไปดันไปให้ถึงบันได
สีแดงเป็นอินเซน
ให้ถึงบันไดล่างไม่ต้องลงนะไม่ต้องลงนะ
มาบอลมันเกิดตรงสีแดงเลยก็เลยแบบทำมันไม่ได้
ครับ สีแดงอินเซน
นี่แม่งเราถูกว่ะ
อ่ะแล้วไงต่อเนี่ย
โอเคเดี๋ยวรอนับเวลาถอยหลังนะครับ
ไซส์เลย
เหี้ยแหลกเงี้ย
รู้สึกว่าสีน้ำเงินมันจะเยอะอ่ะผมไม่รู้ side จะไหวไหม นับเวลาถอยหลัง side สามตี้ไปเลยนะไม่ถึงนี่เหลือสองแล้วไปก่อนสองตี้ มีใครพูดได้ไหมทาง side
เออสามแยกสามแยก
ตองเลย
โอเค
เฮ้ยบอสเปิ้ลเป็นพระทีมไซส์อะต้องไปไหมอะ ตีเราอะ
ตีผมคือเซนครับ มารวมก็คือเซนไม่ต้องไปไม่ต้องไป อยู่ตรงนี้
เหี้ยเนี่ย
เอาไงว่าบูมให้กดเรียกดีไหมหรือว่าไง
ไม่มีอะ
นับถอยแล้วนะ side กระจายเลยครับ side ไปที่ตำแหน่งเลย
เดี๋ยว
บันไดไม่ต้องลงนะไม่ต้องลงไม่ต้องลงกลับขึ้นมา เขียวเขียวคือแดงคืออินเซนใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคอยู่ไกลมาก
เซนอยู่กลาง เขียวอยู่กลาง เขียวอยู่กลางประมาณตีหนึ่ง
โอ้ฟ้าเข้าไม่ได้เลยคนเยอะมากเลย
ฟ้าคนเยอะฟ้าคนเยอะเซน center ทั้งหมดครับ
ต้องการหินไหมครับ
มีไหม มีคนตีหินเหรอ
มีคนมาป่วนหินละ
โอ้ยโอ้ยโดนซุป สวยแอน
center มาหน้าบ้านมาหน้าบ้านก่อนแล้วเคลียร์คนป่วนหินก่อน เตรียมตัวโยกไปสาย center กลับมาหน้าบ้าน
กำลังเคลียร์อยู่ครับ
ปล่อย protect เขาอยู่ตรงนั้นไป
ยังมีอยู่ยังมีอยู่
วัดไอ้วัตะลุหน้าหิง
หินเยอะมากหินเยอะมาก
โอ้แม่งเดียวบอสตาย
มากัน
ที่หินเยอะครับที่หินเยอะ
หินหน่อย center อะครับ center ทั้งหมดมาเลย
โดนเตะนะวะ
โอ้แดงคนโคตรเยอะเลยอีมาไหนกันวะ
แตกแตกแตก
หินแตกครับ
โอ้เล่นงี้ไหม ไม่ได้ละฟ้าจะชนะ center เข้า site เลยครับเข้า site เลย center กับ site รวมกันเลย
ผม
ไว้หน่อยครับไว้หน่อยไว้หน่อยไว้หน่อย เสกมาแล้วแลนโดมด้วยแลนโดมด้วยเล่นเลยเล่นเลยเข้าวงเข้าวง
เขามาอยู่ในวงอ่ะแลนแล้วอ่ะ
เส้นตายแล้วเส้นตายแล้วตรงวง
แดงคนเยอะมากครับตอนนี้ คนพอสีฟ้าเลย
ฟ้ากำลังจะได้ขวานะครับ
เซฟพอจะสะกิดหินสีเขียวได้ไหมครับ
เขียวอะฮะ
ใช่ใช่บ้านล่างเราอ่ะเหมือนเขาไม่ได้เก่งมากนะ
สะกิดอย่างเดียวนะ
ไม่ใช่สะกิดตีแตกพูดผิด
ได้ โอ้เขียว อ๋อฟ้าวิ่งขวาหมดเลย
ไป
โอเคเราได้แต้มหนึ่งแล้วนะ
แม่งยุง
ที่บอสเป็นไงบ้างอ่ะ ยันสีเขียวอยู่ปะ
ยันอยู่ครับเขียวขึ้นมาไม่ได้เลยครับ
โอเคโอเคครับยันไว้นะยันไว้เพราะว่ารู้สึกจะเหลือ2ตีเอง
มาซ้ายมือครับมาซ้ายมือครับซุปเปอร์ซับมาซ้ายมือ อย่าเพิ่งเข้ากลางอย่าเพิ่งเข้ากลางดิ
ยังไม่ต้องเข้านะครับกลางยังไม่จำเป็นกับเราตอนนี้นะ ได้ไปก็ไม่ใช่
เริ่มเยอะแล้วนะครับ
ซับมาซ้ายนะซับมาซ้าย มาตอนนี้ช่วยซ้ายให้หมดครับ
ครับพระซ้ายช่วยปักต้นไม้รัวๆครับ
เดี๋ยวนะสีฟ้ายึด โอเคอ๋อหินแตกหมดแล้วนี่หินเหลือแต่สีเขียว โอเคโอเคอย่างนี้นับแต้มง่าย
สีเขียวเริ่มขึ้นมานะครับบอส
โอเคผมขอซับไปช่วย ที่บอสครับซับ
แตกเลยนะ
วิ่งหน่อยซับวิ่งหน่อยไปบอสอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ ไซส์พอจะยืนอยู่แล้ว หินแตกหมด กด buff เต็มนะครับผม ใครมีจังหวะกด buff กดอัดหน่อย คนเยอะมาก
เดี๋ยวเข้ากลางหมดเลย
โอ้ยเฮียกูก็ว่าแล้วของไม่แตกกูลืมเปิดใช้งานวัดดอ
ทำไมทำเงี้ยคำตอง
เขียวไม่ขึ้นมาแล้วนะครับ
ยะคำไว้ก่อนครับคำไว้ก่อน
ครับ
เราต้องรออุ้ยวาตาลุชุบหน่อยครับชุบไวชุบไวชุบไว
ไวไวไว
โอ้ย
โดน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 
เราต้องรอสองบอสนะเพราะว่า
มันมีเต้นตายนะตรงเราอ่ะสายอ่ะ
บ้านแตกหมดเล่นสองบอสน่าจะดีกว่า ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ คนเยอะทุกกิว
ยกเว้นเรา
ยกเว้นเขียว
ยกเว้นเรา
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
พารา พารากูก็หาย
อืม ทักไปตามแล้วก็มา
เอาตื่นเร็วตื่นเร็ว
ยิงอยู่ยิงอยู่ มาดิแม่ยายไอ้แม่ยาย
โอเค
ไอ้ไม่
อินเซนยึดขวาบน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวอินเซนจะชนะว่ะถ้าเกิดว่ามันได้ เอ้ยเราเสียบอสป่ะทำไมบอสเราได้เราไม่ขึ้นนะครับบอกหน่อย
บอสเราสาม ทับสี่ บอส อินเซนได้ MVP 2
แดงมาแดงแดงเริ่มแดงเริ่มมาแล้ว
ใช่
อ่าใช่ใช่ปล่อยเขียวขึ้นไปแดงนะไม่
ฟ้าโถมไซนะครับ
เราได้บอสครบแล้วนะ
ตอนนี้มีสองแต้มเท่าสีแดง อ้าวแสดงว่าสีแดงไม่ได้บอสว่ะ
ใช่สีแดงไม่ได้บอสสีแดงแย่งกับสีฟ้า
โอเคโอเค งั้นเราเหนือกว่าหน่อยครับตอนนี้แต้มเราค่อนข้างครอบคลุม
เราวิ่งกลางได้เลยนะเราวิ่ง
รอจังหวะวิ่งกลางอ่ะต้องรอให้ได้บอสตัวที่สองอ่ะแล้วโถมกลาง ตอนนี้เหรอ โอเค เขียวมันโดนกดดันไปนู่นหมดละ
อยู่ไซส์หมดแล้วมั้งป่ะเนี่ย
อ่าไซส์ขึ้นมากดดันหน้าบันไดครับตอนนี้เกมเป็นของเราขยับขึ้นมาหน่อยขึ้นมากดดันหน้าบันไดหน่อย ของไซส์อ่ะ
เขียวน่าจะวิ่งเข้ากลาง
ปล่อยมันครับ
เฮ้ย เหี้ยยุงเยอะเกิน
<laughs>
ครับกินเลย
ตั้งเหยุงมัน
ยุงกัดก็ยัง
ตั้งเหยุงมันก่อน
เดินเข้ามาเดินเข้ามาเดินเข้ามา
เกมนานนะใครไม่ได้กิน buff ต้องกิน buff นะครับ
ผมอยากกดเรียกอยู่ขวามากเลยแล้วดัน
เดินเดิน เดินเดินเข้าเลยไหมเดินเข้าเลยไหม
ใจเย็นไหมอะ
เฮ้ยเขียวมาซ้ายว่ะเชี่ยมาโคตรไกลเลยกลับมาหน่อยกลับมาวงหน่อย มาทำเหี้ยอะไรเนี่ยมึงไม่
ไอ้แม่ยาย
อ๋อมันจะยึด
มันยึดกลางมามันยึดกลางมากลับมา
เข้าวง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 
เข้าวงเข้าวงทุกคนเข้าวงมา
สีแดงได้ครบแล้วนะ ได้ยังวะ
ไม่ได้ไม่ได้มีแค่เราเท่านั้นที่แต้มดีที่สุด
จริงตอนเนี้ยอยาก
ตรงบอสตรงบอสไม่มีเขียวขึ้นมานะครับ
ให้ทุกคนเข้ากลางมากเลยอ่ะ เพราะว่าขวานี่มีประมาณตี้หนึ่งอะ
หมายถึงยังไงเอ่ย
สีทางขวามีแดงประมาณตี้หนึ่งแล้วก็เขียวตี้หนึ่งตีกันอยู่
ปล่อยมันครับ
เราได้บอส
เฮ้ยบอสใช้ดีกว่าของแตก
แตกใช่ไหม
ยังคือติดรัวเลยอ่ะ
โอเคโอเค
ค้อนแตกดีครับ
ดีครับเฉพาะวันเนี้ย
ชอบวันนี้
เกี่ยว
เฮ้ยดีอยู่ดีอยู่ ดีอยู่
ในสายพ่นไฟอะครับได้หมดเลย แนะนำให้ใช้ครับ
อืม
แต่ไหนมีอยู่3คนนี่
อืมจ้ะ
ไม่คือ พวกมูลนะ ละเลยบักกันแตกกันผมบอกให้
สีเขียวตีกับสีแดงนะตอนนี้ ผมมาขวาหมดเลยมั้งเขียว
เราไปปิด บันไดฟ้าเหมือนเดิมไหมครับ
โอเคครับขึ้นไปอุดบันไดเหมือนเดิมครับผมว่าฟ้ากับแดงเนี่ยสู้กันสูสีเราเลยไม่กดดันมาก
บอสล่างเขียวเริ่มมานะครับ
บอสล่างเขียวเริ่มมาไหวไหมเพราะว่ามีทั้ง sup ทั้ง protect อยู่
ไหวอยู่ครับมันยังขึ้นมาไม่หมดครับ
ฟ้าหายหมดเลยนะ
ฟ้าสู้กับแดงอยู่ไม่เป็นไร บอสเรานำคะแนนบอสเรานำอยู่ครับ
เดินไม่ได้หรอเอส
เคลียร์คนดักมีคนดักเหรอ คนดักคนดักคนดักโอเค สายยืนอยู่ที่เดิมนะ center มาเคลียร์หน้าบ้านหน่อยมีคนดักเกิดหน้าบ้าน
ซ้ายกลับซ้ายกลับซ้ายซ้ายกลับซ้าย
สายอยู่ที่เดิม center ลงหน้าบ้านครับมีคนเข้ามาดักวุ่นวายอยู่
อินเซนมาใช่ไหม
เดี๋ยวซ้ายอยู่ที่เดิมตรงกับเฮดสปอตกลับซ้ายใช่ไหม
site ก็อยู่ที่เดิมไง site อยู่ที่เดิมอยู่แล้ว
เขียวโถมกลางครับ
ปล่อยมันไม่ชนะเขียวชนะไม่ได้
แต่มันตัดคะแนนให้เราอยู่ไง
ไหนยังไม่เห็นมี
ได้คะแนนแดงอยู่
ตอนนี้แดงมี3แต้มคือบอส1กับกลาง2ถ้ายึด site เป็น4โอเครักษาแต้มไว้ครับรอคะแนนบอส ตอนนี้ center น่าจะอยู่แถวนะโอเค center ลองไปรวมสะพานนะรวมหน้าบ้านก่อนรวมหน้าบ้านก่อนผมจะไปลองเชิงตรงกลาง เพราะว่า site เขายังยืนอยู่
แต่ทำไปไล่นะเผื่อมันบุกมา
เขียวเริ่มมา site นะครับ
เขียวมา site
เขียวเริ่มมาแล้วนะครับจากกลาง
เขียวมาจากกลาง
อ๋อ
มันจะโถมแล้วล่ะ
กลับ site งั้นกลับ site กลับ site กลับ site
อ๋อไม่ได้กลับครับอยู่ตรง site นี่แหละ
ไม่ center มาที่ site เลย center มาเสริมที่ site เลย
มาแล้วเพียบเลย
โอเคโอเค center มาเสริมที่ site เลย มันชนะไม่ได้อยู่แล้วต่อให้มันได้อีกแต้มหนึ่งมันก็ยังขาด
ดูเดทางเข้าไว้
มาดิ มาดิสัตว์ มาดิสัตว์ มาดิ
มีคนยืนนิ่งที่เกิดนะครับ
ใคร ใครเนียนใครเนียน
ใครรู้ใครรู้
อยากรู้ตายไปเกิดดู
ไม่เอาไม่ตายไม่อยากตาย เอาดิแตกไปดิแตกไปดิ
โอเคเดี๋ยวมันกลับแล้วแหละ
แดงน่าจะถูก
แตกเข้าไปดิ
ซ้ายนะระวัง
แตกเข้าไป แตก
บอสล่างเขียวไม่มานะครับ
ระวังแดงผมเรานะระวังนะ
แตกเข้าไป
ตรงไหนตรงสะพานบอสเหรอ
ครับเขียวเขียวขึ้นมาเลยฮะ
ตรงกลางมัน
ตรงกันหินน่ะ เพราะว่ามันยึดสองฝั่งเสร็จแล้วนะ มันจะโถมไซด์แล้วนะ
แดง
ทำไมแต้มไวกว่าเราวะ
มันได้บอส
เขายึด
อ๋อโอเคโอเคโถม site ไม่เป็นไรเราสู้ insane ได้ เฉพาะ center กับ site นะรวมให้แน่นไว้กด buff ให้พร้อมนะครับ
อ่า
มาแล้ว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 
ดูมเดใครตรงเนี้ย
ถ้าไม่ใช่ของเราถอยออกมานะครับ
มาดิ มาดิ
เราตี้ไรสมาอยู่ตี้ไหนอะใครรู้บอกผมหน่อยดิผมไม่มั่นใจเลย
ไรสมาอยู่ที่เรา
โอ้ยข้างหลัง
ชุบเพื่อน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 
ข้างหลังข้างหลังมีตัวเหี้ยมา ดีนะล็อกหลบแบบดิจิตอล
เราเหลือบอสหนึ่งตัว
โอเคครับ ไม่แข็งไม่แข็ง
ไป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 กระลอกฮะ ระบาดอีกรอบฮะระลอกฮะระลอกฮะการจะตกการจะตกทุกคนการจะตก
โอเค
การจะตก
มันเสียข้างให้เขียวไปแล้ว
การจะตกทุกคน
คำบองถือก๊อตไหมครับ
ไม่ได้
เดี๋ยว ฟังผมนะ center รวมอยู่ที่ site เตรียมเข้ากลางนะครับ อีกแต้มหนึ่งเราจะบุกกลางแล้วนะ center ทั้งหมดรวมที่ site ก่อนรวมที่ site ก่อนเตรียมวิ่งทางลัดเข้ากลางนะ รวมไว้รวมไว้
ไปด้วยไหมไปหมดเลยใช่ไหม
Site สีฟ้ามันไม่มาวะ
บอกทีมตีบอสด้วยดิ
ไหวปะวะ
ทำไง
Sup เตรียมเข้ากลางนะ sup center เตรียมเข้ากลาง ผมว่าพอผมว่าพอ site อยู่ที่เดิมครับ
โอเค
รักษาแต้มไว้ บอสเกิดบอกผมเลยนะพอบอสเกิดบอกผมเลยนะ ผมจะเข้าเลย
เราสี
ผมพร้อมกดเรียกตรงกลาง
เราสีม่วงโหลดตรงกลางแล้วนะใช่ไหม
ต้องไปโหดตรงกลางนะถ้าเราโหดตรงกลางได้เราก็ชนะเลย
เอาวะ
ระวังคนป่วนไซส์มีคนป่วนอยู่เรื่อยๆนะเนี่ย
มีมันมีมาดูอยู่
อยู่คุมเชิงไว้บอสเกิดเมื่อไหร่บอกนะบอกนะ
ได้แล้ว
มาได้แล้ว
แล้ว
ไปเข้ากลางเข้ากลาง ผมบอกว่าบอสเกิดให้บอกนี่ล่อบอสตายเลย
เออ
เข้ากลางครับเข้ากลางเข้ากลางเข้ากลาง
เข้ากลาง
center sub center sub
ไป
center sub เฉพาะ center sub นะเข้ากลางเข้ากลางกลาง land แล้วเล่นเลยครับ
วางเป็นตายกลาง เย้
ง่ายจังวะ
โอเค
ไหว
เฮ้ย คุณซื้อสุดยอดเลยอันนี้
เออความใจเย็นของบอส
อีเซนแม่งฆ่าชิบหายไปวอดมัน
เออ <laughs> ฆ่าใครวะ
คำตอบก็ไม่ธรรมดานะคำตอบก็ไม่ธรรมดานะก็30 ไม่มีสนุก
ฆ่า เขียวสีฟ้าดิ
30ไม่มีสนุกก็เฮ้ยปากเกมแหมคุณ ล้ำหน้าผมแล้วเนี่ย
โอ้ย
จะน่าจะตายเนี่ย
จากพี่โอละกัน
ไม่รู้ครับไม่ ได้ไล่ฆ่าใครเลย แม่งวิ่งทั้งแมป
อุ้ยถ้าคำตอนถือก๊อตนี่คงจะได้ประมาณ50 60นะเนี่ย
ไป มาเลยพูดไปพูดไป
บอสถ่ายบอส
ตายใช่ไหมครับ
ก็ว่าไป
เกมหน้าน่าจะเป็นซันนะถ้าผมเดาจากเราชนะมา2 ครั้งติด
ขอบคุณค่ะ
เตรียมใจไว้หน่อยนะครับเล่นซัน
อุ้ยนำดีนำดีบอสใช้ได้เลย
เฮ้ยคำตองเราใส่ชุดล่าบอสมานะ
เฮ้ย
ไม่ใช่พี่เดี๋ยวผมไม่กล้ากดข้างบนพี่แม่งโอ้โหด้วยกันที่หายเลยข้างบนสุด
เอาวะ
ไอ้คุณซื้อกับบอสสั่งดีอยู่บอสสั่งเข้าใจอยู่
บอกเลยข้างบน
โอเคปิด stream
ระวังทรมานน้อย